เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ สภาสื่อมวลชนไทย จัดงานมอบรางวัลแห่งความสำเร็จ บุคคลตัวอย่างความสำเร็จ และผู้เป็นแบบอย่างควรค่าแห่งสังคม ประจำปี 2564 กับรางวัล นาคเณศ ให้กับบุคคล องค์กร ที่มีพฤติกรรมดี ปฏิบัติชอบในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิต เพื่อให้คนรุ่นหลังได้นำไปเป็นแบบอย่าง อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดการกระทำความดีงามในสังคมไทยอย่างต่อเนื่องด้วย และหนึ่งในบุคคลองค์กรที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคืออาจารย์นุกบารมีปู่ฤาษีตาไฟ หรือคุณธัญนันท์ CEO บริษัทมงคลมหาเฮง 789 จำกัด ผู้สร้างตำหนักปู่ฤาษีตาไฟจังหวัดนนทบุรี อีกทั้งยังเป็นผู้เปลี่ยนชะตาชีวิตเบื้องหลังความสำเร็จของลูกศิษย์มากมาย
มีลูกศิษย์หลายท่านที่เขา ดวงตกจริงๆ และเขามีปัญหาในแบบมืดแปดด้านเลยนะคะ พอเขามาปรึกษาและอาจารย์นุกบอกแนวทางการแก้ไขปัญหาให้เขา เขาสามารถประสบความสำเร็จและมีรีวิวมาให้เยอะมากๆเลยค่ะ การเปลี่ยนเบอร์ก็เหมือนกันสำหรับลูกศิษย์ลูกหาดวงที่มีอุปสรรคแล้วมีเบอร์ที่เสีย อาจารย์นุกเปลี่ยนให้เขาสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตเขาได้ด้วยเช่นกันค่ะก็มีออนไลน์ค่ะ ดูดวงออนไลน์ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงเจอตัวได้ด้วยที่ตำหนักค่ะ อยู่ที่นนทบุรีนะคะ แล้วตอนนี้อาจารย์นุกมีโปรเจกต์ที่กำลังจะสร้างองค์ปู่นะคะกำลังหาเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่แล้วสร้างองค์ปู่ฤาษีองค์ที่ใหญ่อะค่ะนะคะกำลังจะรวบรวมอยู่นะคะกำลังหาที่อยู่ว่าจะไปที่ไหนดีด้วยนะเนี่ยโครงการก็จะเริ่มประมาณปีหน้าค่ะอ๋อให้ทุกท่านนะคะ กดติดตามอนุกที่อนุกบารมีปู่ฤาษีตาไฟค่ะ มีอะไรมาปรึกษากันได้นะคะ สามารถดูแบบเจาะลึกได้เลยค่ะนะคะ เบอร์ติดต่อที่ 0969459655 ค่ะ หรือที่เพจอนุกบารมีปู่ฤาษีตาไฟค่ะ มีเกี่ยวกับเรื่องการทำนายดวงฟรีทุกๆวันด้วยนะคะ ติดตามในไลฟ์สดได้เลยค่ะ